ได้ครับสวัสดีฮะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างสงกรานต์มีคนประกาศตามหาคนหาย
โอ้ยสงกรานต์ก็คือโอ้โหช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนครับตอนแรกก็กะจะออกอยู่แต่ เหนื่อยๆก็เลยพักกันอยู่ครับก็เลยคุยกับต้าว่าเออเราอยู่บ้านกันดีกว่า
เออ
ใช่
ก็คือแยกย้ายไปคนละที่เขาไปทะเล
มีไปใช่ครับไปวันหนึ่งที่จ้าบอก
เออ
ใช่
อันนี้พี่เพิร์ธไปไหนอยู่บ้านเฉย
อยู่บ้านครับก็นั่งมีเขียนเพลงอยู่ช่วงนี้
ๆอื
ใช่ครับ
มเห็นใช่ไหมว่าคนตามหาว่าเพิร์ธหายไปไหน
เยอะแยะมากเลยแฟนคลับแบบเขียนเต็มแบบทวิตเลยฮะ
เออแล้วแต่เราก็ไม่เคลื่อนไหว
ใช่ ก็ <laughs> ขึ้นไหวขึ้นไหว พยายามแบบเล่นกีตาร์ออกมาให้หายคิดถึงแบบขอบคุณมากที่แบบคิดถึงกันนะผมก็คิดถึงมากเลยอยากจะไลฟ์ด้วยเดี๋ยว
อ่า
เออ
เร็วๆนี้น่าจะไลฟ์ให้แบบทุกคนได้หายคิดถึงกัน
เออ มีการชวนน้องไปสงกรานต์ด้วยไหมหรือว่า
เรารู้ครับเรารู้ว่าตาต้าเขาเนี่ยนิสัยแบบเหมือนเรามาก
อืม
แล้วก็รู้ว่าน่าจะแบบพอคนเยอะๆไม่น่าจะแบบชอบเลยเนี่ยแต่อย่างสมัยก่อนคือผมเที่ยวจนผมเบื่อแล้วอะ
เออ
ใช่ก็เลยแบบ
เราพูดเหมือนเราแก่ขึ้น
เราเพิ่งพูดเก่งนะ
ใช่ตอนเด็กๆชอบมากตอนแบบ18 19โอ้โหฉ่ำเลยครับ
อ๋อ เออแต่อ๋อแสดงว่าเรามาก่อนการแล้ว
ใช่ มาก่อนการผมมาตั้งแต่เด็กเลยแหละ
เออ
จนตอนนี้ผมเบื่อไปแล้ว
เออเออเออ
เออเออ
นั่นเลยครับ
แสดงว่าตาก็ไม่ชอบอะไรอย่างนั้นเหมือนกัน
ต้าเป็นคนที่ไม่ชอบเลยอย่างผมจะมีช่วงที่แบบเด็กๆยังชอบอยู่แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วอะไรแบบนี้ครับ ใช่
อืมไม่คิดจะพาน้องไปเปิดหูเปิดตาทั้งที่เราไปสู้
อยากบ้างอยากกำลังคิดอยู่ก็อยากพาไปเที่ยวอยากพาไปเชียงใหม่อีกรอบหนึ่ง
เออ
ใช่
ไปทำอะไรเหรอคะเชียงใหม่
โอ้ยเชียงใหม่อยาก
ได้แดงเหรอ
ไปเติมของ
อะไรนะไปกินแบบ
ไป ไปเติมของ
ไม่ได้ไม่ได้เติม
ไปเติม
จริงๆอะผมมาชอบเชียงใหม่เพราะว่าเออแบบบรรยากาศดีชอบนิมมานด้วย
อ่
เออ
feel แบบไว้มันแบบชิลๆนะ
า
อ่
อ่
มันแบบดูไม
า
า
่ไลฟ์ฟรีดีครับ
อ่า
Life is free เพิร์ธ is free ไงเขาเป็นเพิร์ธ is free โอเค
เออ
แล้วทำไมเราไม่ไปไม่ชอบทะเลเหรอ
ทะเลเลาะทะเลก็
ร้อนร้อนอ่ะ
ร้อน
เรามีตัวช่วยไปแล้ว
ครับ ชอบคนที่ไปแล้วกัน
โอ้
ตายแล้ว
อันนี้ใช่เพิร์ดป่ะคะเนี่ย
ไม่ไม่เราชอบที่ไปแต่ทำไมเราไม่ไปกับน้องเขาว่าทะเลอะ
อยากไปเหมือนกันแต่อยากชวนไปภูเขาแทน
อ่
เพราะว่าอะไร
ใช่
า
เพราะว่าเรามันร้อนมันแดด
มันร้อนใช่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเหนียวตัวแน่อะไรแบบนั้น
เอาเหรอเออเพราะหลายคนมองว่าถ้าเพิร์ดไปเราก็จะได้เห็นเหมือนที่ตาตาทำให้เห็น
ครับ ก็กำลังอยู่ครับช่วงนี้กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ครับพี่เพื่อ Scarlet Heart ของเรา
อ๋อ เออไม่แล้วตอนที่ไปเชียงใหม่แล้วตาต้าเขาจะทำเหมือนตอนไปทะเลได้เหรอ
เออ
ได้ครับ
เออ
ผมเดี๋ยวถ่ายให้น้องด้วยเลยแต่เดี๋ยว retouch ให้เอาเสื้อเอาเป็นเสื้อลายคิตตี้สีชมพูมาแปะ
โอ้ยเสื้อลายคิตตี้
ให้คุณแม่ทั้งหลายนะครับ
ต้องใส่คู่สิมันเป็นเสื้อคู่ถ้าสีชมพู
เออ
ได้ก็พวกเดี๋ยวพวกผมก็ถอดแล้วก็เดี๋ยวเอาคิตตี้มาแปะ
เดี๋ยว
พี่เพิร์ธจะใส่เสื้อลายคิตตี้กับใต้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ได้เพื่อตาต้าผมได้เสมอแหละ
ถามเขายัง
ได้หมดเลยอกหักแล้วเนี่ย
ถามเขาได้ไหม
แต่ผมคุยกับน้องผมดีอย่างหนึ่งรู้สึกว่าไว้เราใกล้ๆกัน
เออ
แบบชอบเท่ทั้งคู่ก็เลยเวลาทำงานง่ายมากพี่
เออ
ใช่
อ่ะเราชอบเท่ทั้งคู่เหรอคิตตี้สีชมพูมันเข้ากับเราเหรอสองคน
ผมว่าต้าชอบ ครับเพิร์ธไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เออ
ลูกค้าทุกท่านนะต้าชอบสีชมพูฮะ
เออ
เออไออย่างไปเชียงใหม่นี่คือวางแผนว่าจะไปประมาณเมื่อไหร่
เชียงใหม่ก็ที่คิดไว้ก็น่าจะอีก 2-3 เดือนเลยนะถ้ามีโอกาสก็แบบอยากไปแบบอยากไปเที่ยวผมชอบไปเชียงใหม่มากตั้งแต่แบบเด็กๆเลยครับ
อืม อืมก็คือสามารถเป็นไกด์พาต้าไปได้
ได้ครับ
ไปสองคน
ก็ไลฟ์ฟรีอาจจะมั่วๆนิดนึงแต่ก็ถึงจุดหมายแน่นอนครับ
เออ
ไปสองคน
เออ
อาจ
พี่จะไปด้วยเหรอคะ
จะ
ไม่ไปด้วย
ไปด้วยไหม
เขารู้จักพี่เหรอ
ไม่ใช่พี่เอง
เดี๋ยวมาอย่าพี่เรียกไม่
ครับ
เออคือ
รู้จักกูพี่มาจากไหน
ไปสองคนหรือว่าไปกับ
เออ
ก็
แก๊งเพื่อนเพื่อนด้วยที่คิดไว้
ก็จริงๆถ้าใครว่างก็อาจจะชวนเลยแบบนี้ครับแต่ก็ตาต้าน่าจะคนแรกที่ทักไป
เออ เออ
ครับ
รู้อย่างว่าถ้าไปเชียงใหม่อยากพาเขาไปไหนใหม่ๆเพราะว่าเขา
เพราะว่าคราวที่แล้วคือไปแป๊บเดียวไงอาจจะแบบ
พาเขาไปเปิดโลก
ใช่ครับจริงๆก็อยากพาไปนิมมานไปอะไรพวกนี้ผมว่าของกินอร่อยมาก
อื
ชอบที่สุด
มอืมอย่างนี้สบายใจว่าเพิร์ธกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วครับผมไม่ได้หายไปไหนครับพี่ ดีนะอันนี้ทุกวันนี้ยังดีกว่าสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนี่คือหายไปเป็นเดือนเลย
อ่าใช่ เออ
มันเราไม่รู้จะเล่นอะไรไง
อ่ะ
อ่ะแต่เรารับรู้ที่คน
เราแบบ ครับ
รับรู้
ไม่ใช่หมายถึงรับรู้ที่คนตามหาใช่ป่ะ
มีคน ตามหา
เรามีเน็ตใช่ไหมโทรศัพท์เรา
อ๋อมี
มีเรารู้ใช่ไหมว่าพี่เขาแบบว่าพี่เพิร์ธหายไปไหนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คนก็ทำประกาศหา
ใช่จริงก็หายไปแค่3 วันเองนะ
อ่า
ผมหายไปแค่3 วันเพราะว่าผมมีอัดคลิปกีตาร์ไว้ก็บอกอ๋อแฟนๆคิดถึงเราเราก็ทำยังไงดีนะเล่นกีตาร์แล้วกัน
เออ
คือเหมือนแค่
เอาไงดี
ทำไงดีนะ
โอเค อายุเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
24ครับ
อ๋อ
แต่ feel like 54เลยตอนนี้
เอาไงดีนะ
ก็คืออัดคลิปไว้
ครับก็เลยอัดคลิปไว้
แล้วทำไม
เออ
ดีนะไม่อัดคาสเซ็ตไว้เลย
อ๋อปล่อยปล่อยปล่อยทุกวันอย่างนี้เหรอ
ปล่อยทุกวันครับ
เออ
คือเขาก็บอกว่าแบบพอแฟนๆตามหาเหมือนตาเขาก็ลงรูปเพื่อตามหาเราหรือเปล่า
ครับ
อ๋อ
เออเพราะคน
ที่
โหรูปอย่างนั้นเลยถอดเสื้อ
แท็กค่ะเพราะคนแท็ก
ใช่
เหรอ
หาไม่เพราะคนแท็กหาแต่
ผมถามตาต้าก่อนเมื่อวานที่มาเม้นผมบอกว่ากระดุมหายไปไหนต้องถามตาต้าก่อนว่าเสื้อหายไปไหนน่ะ ใช่ไหม กระดุมผมแค่หายแต่เขาหายไปทั้งชุดเลย
เออบอกเขาไม่ได้กระดุมหายไปไหนจะแจ้งให้เขาทราบตรงนี้เลยไหม
เออเห็น
ใช่
เขาช่วยกันตามหา
เอานี่ไงเขาถามคุณว่ากระดุมหายไปไหนคุณจะตอบว่าอะไรล่ะ
กระดุมหายไปไหนอยู่ที่ใจตาต้า
นี่สัมใครอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เขา
อันนี้เพิร์ธนะใช่ไหม
อัน นี้ไม่ใช่เพิร์ธธนพลครับอันนี้เพิร์ธเพิร์ธฮะ
เออเพิร์ธเพิร์ธ
แต่ว่าเห็นไหมคะที่แบบใครๆก็แท็กหาในรูปของต้า
เห็นแบบเห็นเยอะมากครับก็ ตอนแรกก็อยากจะไลฟ์แต่ก็แบบให้น้องพักผ่อนด้วยให้น้องแบบให้แบบน้องแบบก็เห็นน้องแบบเหนื่อยนะช่วงที่แล้วแบบทำงานมานานให้แบบ reset ตัวเองแบบ recharge ตัวเองหน่อย แต่จริงก็อยากตามไป
อืม
ใช่ใช่
อ้าว
เราไม่ไลฟ์คนเดียวอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เราไม่ไลฟ์คนเดียวไม่ได้เลย
โอ้โหไม่ได้เลยครับ
คนเดียวไลฟ์ได้นะ
ไม่ได้
ได้สามอัลบั้มแล้ว
ผมขี้เขินมาก ผมขี้เขินมาก
ติดลิขสิทธิ์เลยนะติดลิขสิทธิ์เลยนะ
จริง แต่มีเขาแล้วผมไม่เขินนะหมายถึงว่าเวลาแบบไลฟ์หรืออะไร
อะไร คือไม่เขินไม่เขินตอนไลฟ์แต่เขินเขาอย่างเงี้ยหรอ
อุ่นใจอุ่นใจ เขาเขินผมหรือเปล่า ผมไม่เขินเขาหรอกครับแต่เขาเขินผมหรือเปล่า
เออและอีกเรื่องหนึ่งเขาอยากให้พี่เพิร์ธเต้นท่าที่เขาเต้น
ครับ
เออ
เออเพราะว่า
Take it off
ใช่จริง
Take it
ไม่แต่เขาบอก
ๆเออ ยืนยันอีกทีว่านี่คือเพิร์ธใช่ไหม
ได้ไหมได้ไหม
อันนี้ใครอันนี้ใคร
อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้คือใคร
ใช่เพิร์ธใช่ไหมหรือว่าเพิร์ธยังมาไม่ถึง ใช่ไหม
เขินมาก
เออเป็นไงบ้างวันนั้นที่สัมภาษณ์เขาบอกว่าอยากให้เรามา
ครับ
cover ท่าเต้นมั่ง
จริงๆก็อยากนะเพราะเป็นเพลงน้องจริงๆอะผม ไม่ค่อยฟังแนวนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยเต้นไม่ค่อยรู้สึกเขินตัวเองครับ
เออ เออ
แต่ก็ได้เราลองดู ก็จะทำให้
อ้าวแต่คุณไปฟังตอนที่เขาซ้อมตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาพี่รู้ได้ไง
เขาพูดเออ
อ๋อที่จุงลงแน่เลยแบบใช่ไหม
เออนั่นแหละเออเป็นไงบ้างพอไปฟังเขาแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆชอบตั้งแต่แรกรู้สึกว่าแจสเปอร์เป็นวงที่แบบมีความสามารถมาก
เรียกชื่อถูกเรียกชื่อถูกแล้ว
อุ้ยเรียกชื่อถูกแล้ว
แจสเปา
<laughs>
จริงๆผมชอบมากทั้ง4คนเพราะ4คนก็เป็นเพื่อนผมแล้วก็น้องสุดที่รักของผมนะฮะก็ภูมิใจมากแบบดีใจที่แบบพวกเขาแบบเก่งกันขนาดนี้แล้วก็ทุกคนแบบมีความฝันตัวเองตั้งแต่แบบอย่างปอนนะครับผมเจอกับปอนมาตั้ง 2-3 ปีอะปอนก็แบบมีความฝันที่อยากจะทำวงตรงนี้แต่วันนี้เราเห็นเพื่อนได้ทำในสิ่งนี้เราก็แบบภูมิใจในตัวเขามาก
บอลเองเขาก็เหมือนอยากเห็น challenge จากคุณไงว่าแบบเออให้คุณเต้นเต้นให้
จัสเปอร์ ครับ
เออให้ดูห็น่อยอะไรเงี้ย
ก ได้แต่จะเป็นเพิร์จัดเปล่าแทนนะ <laughs> ไม่เพิร์จัสเปอร์
ผลิตภัณฑ์เข้าแล้ว
จริงๆจริงๆน้องสอนเต้นมาไอ้ท่าเนี้ยของเขา
มีครับก็จริงๆน้องพยายามสอนผมมาตลอดเป็นปีครับพี่ตั้งแต่ใช่
เอ้าเป็นปี
ตั้ง
เป็นปี
เหรอ
แต่แค่30วิอะนะหรือว่าไง
อะไรนะแค่30วิครับใน TikTok
แต่ใช้เป็นเวลาเป็นปีอ๋อมันต้องเป๊ะใช่ไหม
ใช่ครับ มันต้องไป
อ่า
ผมก็พยายามจะเรียนรู้อยู่แต่มันก็ไอตัวเรามันก็ไม่ค่อยเรียนรู้อะไร
เออจริงๆมันได้ไหมก็กับหนุ่มป๊อปจะต้องมาเต้นเป็น pop dance ขนาดนั้น
หนุ่มล็อกอะครับ
เออหนุ่มล็อกเราต้องมาเป็น
ครับ
pop dance
ยากมากตอนแรกผมแบบไม่เอาเลยแบบไม่ชอบเหมือนตอนที่ทำปีที่แล้ว LOL ก็เต้นอะไรนะไอ้ put your hand in air อะไรเนี่ย
อ่า
เขินมากพี่กว่าผมจะขึ้นได้ผมแบบเขินตัวเองเป็นเดือนนะครับ
อ่า
จะทำได้
ใช่
แสดงว่า LOL ปีนี้เราได้เห็นแน่นอน
ดีนะ
เต้นนะครับ
เต้นกับต้าไง
เออ
ก็ไม่แน่ฮะ
อ้าวเขาตอนล่าสุดคือเขายัง
เออ
ครับ
เล่นกีตาร์กับคุณเลยไง
ได้ก็อยากที่จะฝึกให้น้องเหมือนกัน
เออ
นี่แต่แบบช่วงนี้มีเขียนเพลงกับตาต้าอยู่
อ่าเอ๊ะหรือว่าจะมีเพลงคู่
ใช่
เพลงรัก
เหรอคะ
ไม่แน่ครับแบบมีแบบเขียนกันอยู่อะไรเนี่ย
อันนี้เขียนเป็นเพลงแนวไหนคะ
เป็นเพลงรักหรือว่าเป็น
รัก
เป็น
เพลง
หรือว่าเป็นเพลงอะไรคะ
เพลงรักหรือเป็นเพลงยังไงเพลงรักหรือเพลงร็อก
น่าจะ หนุกๆหน่อยครับหนุกๆหน่อยเขียนกันเล่นๆอะไรอย่างนี้
เพลงแบบจีบกันปะ
อะไรนะฮะ
เพลงแบบจีบกันปะ
เดี๋ยวให้รอดูดีกว่า
เออ
เออ
เดี๋ยวโดน
อุ้ยโอเคอุ้ยอยากถามถึงตุ๊กตาบ้างหลายๆคนอยากเห็นตุ๊กตามาสคอตเราออกมา
ป ครับ โดเมียใช่ไหมฮะ
เออ ออกมาเดินเล่น
โดเมียโอ้โห
อยากเห็นน้องออกมาโลดแล่น
บ้าง เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เครียดอยู่ครับถ้าน้องออกมา
เครียดเลยเหรอ
เครียด
อ๋อเห็นลูกๆเห็นหลานๆตัวอื่นใช่ไหม
จริงผมว่าลูกผมน่าจะดื้อที่สุดในบ้าน GMMTV แล้ว
ดื้อเหมือนใคร
ดื้อเหมือนตาต้าครับ
โอ้
ผมเป็น
คิดทันนะ
เรียกว่า
ไม่เหมือนเราเลย
คิดทันอยู่
เป็นคุณพ่อที่ดีในการสั่งสอนลูกอะไรแต่ลูกอาจจะซนไปหน่อยด้วยหน้าตาแล้วก็ character เขาที่ก่อกวนมากๆเลยฮะ
อืม อืม
แต่ทุก
ใช่
อืม
คนการันตีว่าลูกคุณจะต้องขี้แกล้งนะ
ใช่แต่ผมก็อยากเห็นนะอยากเห็นเขาเติบโตมาอยู่กับพวกแบบน้องเลยนะน้องของพี่เตนิวอ่ะ
อ่
เออ
เออ
า
เจซังเจซัง
ผม
ใจซังใจซัง
ใช่มีโอกาสไปเจอน่ารักแต่พูดเก่งมากเลย
เออ
ใช่
อืม
ของเราพูดได้ไหม
ของเราจะพูดได้ไหม
น่าจะพ่นไฟเอา
<laughs>
อ่ะล่าสุดคือ ไปทำวีรกรรมมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
ต้องติด
วีรกรรมเหรอฮะ
skinship อะไรเขาขนาดนั้นอะ
หมายถึง
หอมแก้มเอ่ยอะไรเอ่ย
<laughs>
ให้โอกาสได้แก้ตัวได้ตรง
ให้โอกาสนะคะ
ครับ
นี้ค่ะ
ก็จริงๆก็กอดน้องเป็นประจำอยู่แล้วก็รู้สึกสบายใจก็เลยทำ
แต่นี่มันไม่ได้กอดไง
อะไรนะฮะ มันมุมกล้องหรือเปล่าครับพี่
มันกล้องไหนเหรอ
อะไรนะ
กล้องไหน กล้องหนึ่งหรือกล้องสาม
มุมกล้องไหนเหรอ
มันอาจจะเป็นแสงตกกระทบในฮอมันเลยก็เลยเห็นแบบนั้นใช่ใช่
เออไม่เป็นคนมีจินตนาการนะลูก
ครับ
เป็นคนที่แบบ
เขาเรียกว่าไปเรื่อยครับพี่
เออเป็นไงบ้างเพราะว่ามันหลายมุมมันแบบว่ามุมหน้ามุมหลังมันรู้สึกแบบว่า
จินตนาการสูงไง
ครับ
มันต้องกระซิบไปขนาดนั้นเลยหรือว่ามันจะต้องไม่ได้ยินหรือว่ายังไง
บอก ก็แบบนั้นเลยฮะ
ไอ้นะ
อะไรนะ
ไอ้นะเพิร์ธลูก
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรนะ
ปกติมีแต่ตาต้าโดนจี้ใช่ไหม
เออใช่วันนี้เป็นตาเธอละ
ทำไมวันนี้เป็นผม
ถ้าแหละวันนี้ถึงตาเพิร์ลแล้วไง
ครับ
ทำไมหูแดงคะเนี่ย
ก็ แดงครับเขินเลย
อ่ะสรุปยังไงเนี่ย
ผมเรียกตาต้ามาอยู่นี่ได้ไหมเนี่ย
อ่ะยังไงสรุปยังไง คือ
ครับ
มุมไหนยังไงคะ
ก็มุมข้างๆครับ
ข้างไหน
ข้างหัวใจ
โอ้
นี่ใครนี่ใคร
ย้ำชื่ออีกทีว่าเป็นเพิร์ธธนา
เพิร์ดใช่ไหม
เพิร์ธธนพลใช่ไหมคะ
โอ้
พี่กลัว 30 คน
เธอเป็นใครอ่ะ
อะไรนะ
เธอเป็นใครอ่ะ
เธอเป็นใคร
เพิร์ดเพิร์ดครับเพิร์ดเพิร์ดเพิ
เธอเป็นใครอ่ะ
มีคนถามเยอะไหมว่านี่เพิร์ธตัวจริงไหมอะเพื่อนๆในGMMTV
ร์ดเพิร์ดเพิร์ด
หรือเพื่อนๆที่ไปเจอแก๊งใหม่
โอ้โห เยอะแยะนะผมว่าปีนี้ผมเปลี่ยนไปเยอะมาก
เออเอาเรารู้ใช่ไหมว่าเราเปลี่ยนไป
จริงๆ โหเยอะครับต้องขอบคุณน้องเหมือนกันขอบคุณแบบพี่ๆทุกๆคนครับจากค่ายทุกๆคนนะทำให้ผมแบบดึงตัวตนผมลึกๆข้างในออกมา
อันนี้คือเป็นตัวตนจริงใช่ไหม
อันนี้คือตัวตน
ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นแค่ตัวตนที่ลึกๆของเรา
ลึกๆบ้างแล้วก็มีบวกแบบใหม่ๆบ้างครับพี่เรียนรู้อะไรมาเยอะครับตั้งแต่เข้าค่ายนี้มาใช่
เออ
อย่างพออยู่กับน้องได้อะไรจากน้องมาบ้างได้อะไรจากตาต้า
แล้วชอบ
จริงๆโอ้โหความสดใสแล้วกันนะผมรู้สึกว่า ชีวิตมันสนุกมากขึ้นแล้วก็ด้วยผมกับต้านิสัยแบบคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะคุยเรื่องอะไรมันเหมือนกันมากการแต่งตัวสไตล์ทุกอย่างครับอย่างถ้างานต่อไปที่จะออกมากันเยอะๆแล้วมันก็จะเป็นสไตล์ที่ผมกับต้าชอบคล้ายๆกันเลยเนี่ยครับมันก็จะไปในทางเดียวกันทำงานมันมีความสุขมากครับตอนนี้
อืม
แปลว่าคือเราก็มีความสุขกับตอนเรา
ครับ
แบบนี้ใช่ไหม
ครับมีความสุขมาก
อืมถ้าถามเรื่องเพลง Scarlet เป็นไงบ้างได้
Scarlet มี fitting ไปครับ
อ่ะเพราะว่าโฟร์บอกว่าห้ามพูดแล้ว
ใช่ก็
เขาบอกห้ามพูดเรื่องนี้แล้วเพราะว่าผู้กำกับสั่งมาว่าอย่า
เหรอครับ
spoil เยอะแล้ว
มีแค่ลองชุดเฉยๆ
เออ
ใช่
<laughs> ทำไมอยู่ดีหยุดพูดเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
ใช่
เออเขาบอก
แต่ละคนนี่กล้ามแน่นมาก
อาใช่เขาบอกว่าตอนนี้พี่ฟอร์ส
ครับ ครับ
อ่า
พี่วิน
พี่วินแล้วก็ภูวิน
ภูวิน
ภูวิน
ฟิตอยู่แล้วก็มาถึงโฟร์จะบอกว่าเลยถึงถามว่าเพิร์ธ
ครับ
ฟิตไหมหรือว่าแค่ไหน
ผมมาสั่งเครื่องมาไว้ที่บ้านเลยเพราะผมเป็นคนขี้เกียจออกจากบ้านพี่
อ่า
ก็เลยซื้อเครื่องมาเล่นเองอะไรเนี่ยใช่ก็
อ๋อ
ปีนี้มีโอกาสได้เล่นเยอะขึ้น
เออ
ก็แบบต้องปั้นขึ้นเลยนะฮะใช่
เออเขาบีบมาแค่ไหนเขาอยากได้แค่ไหน
ก็จริงๆมันก็จะมีถอดเยอะครับเพราะว่าด้วยเป็นแบบไทยโบราณเนอะ
เออ
มันก็จะมีความแบบถอดเสื้อบ้างอะไรแบบตามยุคสมัยแบบสมัยนั้นนะครับก็เลยต้องฟิตนิดนึงเพราะว่าถ้ามันไม่ฟิตมันก็จะเป็นพุงช็อกโกแลตมันก็จะน่ารักไปหน่อย
เออ
แต่เราเห็นไหมคะ ทั้งวินทั้ง
ครับ
เออแต่ละคนนะแต่ละคนน่ะ
ภูวินทั้งพี่ฟอสที่ล่าสุดเขา
โอ้ยหนามากแต่ละคนนี่คือที่สุด
กังวลใครกังวลใครสุด
กังวลเหรอครับผมว่ากังวลตัวเองเนี่ยแหละฮะ
เออ
<laughs> ใช่กังวลสุดแล้วว่าจะทำได้หรือเปล่าอะไรเนี่ยก็พยายามทำอยู่ครับ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ผมว่า50แล้วครับ
อ่า
หมายถึงหุ่นเราตอนนี้50
50แล้วขึ้นมา50แล้ว
คือ
ขึ้นมา 50% เลยอีก 50% ใช่ใช่
อ๋อเลยอีก50 ที่ได้จะได้เห็นในกอง
ใช่ครับ
ลำบากไหมกับการที่ต้องดูแลตัวเอง
ก็เหนื่อยครับแต่ก็เริ่มชินแล้วตอนแรกเป็นแบบไม่ชอบเลยแบบไม่ชอบเรียกว่ามันทรมานตัวเองอะครับ
อืม
มัน life free มันสบายๆดีกว่า <laughs> ชิว
อืม อืม
หรือว่าเราต้องหาเพื่อน
เออหรือว่ามันต้องเหมือนตาต้ามะมันต้องให้เท่าตาต้าใน
ๆครับ
MV 3วิมันนั่นน่ะ
จริงๆก็ประมาณนั้นที่คุยกับต้านะที่แบบอยากให้ขึ้นมา
หรือว่าเราให้ต้ามาช่วยเป็น
คาดหวังแล้วเนี่ย
คาดหวังเลย
เทรนเนอร์ไหมเออให้ต้ามาช่วยเป็นเทรนเนอร์
มีผมทักไปถามน้องมาเลยนอกจาก ChatGPT แล้วก็มีตาต้านี่แหละครับที่เป็นคนจัดตารางให้ผม
เออ อ่ะยังไงบ้างตาต้าเขาแนะนำยังไงบ้าง
จริง
เขาจัดตารางยังไงอ่ะ
ผมถามไปบอกว่าจัดตารางเวทให้หน่อย5วันครับ
ไม่ได้ยินชื่อคนอื่นเลย
อ่ะแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเขามันฟิตแค่ไหนสำหรับ เทรนเนอร์ตาต้า
อ๋ออันนี้ตาต้าไม่ใช่ ChatGPT ใช่ไหม
อ่า
เอาไหม
ใช้ที่มีให้เท่าไหร่
อ๋อ ตาต้าก็บอกว่าแบบมีส่งคลิปมามีบอกว่าให้ไปทำแบบเล่นหัวไหล่ยังไงอะไรแบบนี้ครับ
อื
ใช่
ม
ลองชวนเขามาดูที่บ้านเพราะเราซื้ออุปกรณ์ไว้ที่บ้านละ
ใช่กะจะชวนมาอยู่
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้มาเล่นด้วยกัน
เว้ย อ่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะเห็นว่าล่าสุดประกาศแฟนคอนใช่ไหมคะเออเป็นคู่
ครับ ใช่ครับ ใช่
เตรียมตัวยังไงบ้างตื่นเต้นยังไงบ้างลูก
ก็ ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ ดีใจครับดีใจที่ได้มีโอกาสได้ทำแฟนคอนออกมาจริงต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่แบบสนับสนุนพวกผมมาตั้งแต่วันแรกจนแบบจัดแฟนคอนได้มีคนแบบรักเยอะขนาดนี้ดีใจมากแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันครับพยายามจะฝึกแล้วก็จะเอาทักษะต่างๆที่เราชอบออกมาแบบเสนอให้ทุกคนได้ดูครับ
หวังว่าจะได้เห็นหลายๆมุม
หลายๆมุมแน่นอนครับรับรองว่ามันฮะน่าจะใส่แบบเต็มที่เลย
น่ารักอะไรอย่างนี้เนาะ
อาจจะมีโอกาสดีๆที่เพิร์ธจะเต้นไง
ครับ
เออ
ก็ไม่แน่ครับแต่ให้โฟกัสที่กีตาร์เดี๋ยวพี่
เอออ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ครับฝาก Dr. ALLY Band ด้วยนะครับ
อ่ะ insert ก่อนลูก insert
เราใส่เก้งเราใส่
ได้ครับ
ก่อน